สวัสดีครับวันนี้ร้าน บี บี แอนด์ Camping ก็มา <laughs> จะเรียกอะไร มาทำให้ดู นะครับมีเพื่อนๆ ทักมาถามในช่อง YouTube แล้วก็ช่องเพจ Facebook นะครับว่า ไอตัวหนังสือบน ไอปืนแบงก์กันนี่เรา จะทำให้มันจางลงหรือลบ ลบบอกได้ไหมอย่างเช่นจุก สีแดงที่เขาแต้มมาเนี่ย ประมาณนี้นะครับเพราะว่า มันไม่สวยหรือมันไม่ ไม่เหมือนจริงประมาณนี้ <laughs> ก็เลยว่าจะมาทำเป็นคลิปสั้นๆให้ดูให้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัว อย่างเช่นตัวหนังสือพวกนี้เนี่ยมัน ทำให้จางลงได้นะครับ ตรงนี้ก็ที่เขาแต้มสีแดงเพราะมันก็มีกฎควบคุมไว้อยู่นะครับแบงก์กันทำออก ขายทั่วโลกเนาะ ก็บางประเทศก็ให้แต้มเป็นสีแดงเพื่อให้แยกออกว่าตัวไหนปืนจริงตัวไหนปืนแบงค์อย่างนี้นะฮะ แต่ ประเทศไทยก็ ก็ <laughs> นั่นแหละเนาะ บางที เพื่อนๆบางคนที่ซื้อไปก็เอาออกนะครับโดยใช้น้ำยาล้างเล็บ กับอันนี้ก็ค่อยๆแต้มบอกอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ผมก็ลองทำทำแล้วเอาน้ำยาล้างเล็บเช็ดนะครับ สี สีแดงตัวนี้นะครับค่อยๆเช็ดออกแล้วก็ ใช้ตัวนี้ครับ น้ำยารมดำอลูมิเนียม หรือรมดำอัลลอยนะฮะ แต้มสีมันก็จางลง ทำให้ดูสวยนะครับ นี่ ตัวนี้ผมก็แต้มเช็ดแล้วก็แต้มนะครับมันก็โอเค แล้วก็ ผมแต้มตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เพื่อนๆสังเกตดูนะฮะ ฝั่งนี้มันจะมีสีขาวบอกขนาดกระสุนอะไรประมาณนี้ก็ใช้แต้มนิดนึงนี่มันก็จางลงเยอะเลยนะฮะ ก็ดูสวย แต่หมายเลขนี่ไม่แนะนำให้แต้มนะครับเพราะว่า มันจะได้บ่งบอกได้ สมมุติซื้อกับทางร้านก็มี serial number ประจำปืนนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับ นี่นะฮะอย่าอย่าไปแต้มบอกนะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะสาธิตเลย ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ อันดับแรกก็ นี่นะครับ น้ำยาล้างเล็บอาจจะขโมยของเมียมาก่อนก็ได้นะฮะ จุ่ม สำลีก้าน ก็เช็ดพื้นผิวทำความสะอาดก่อนนะครับถ้าใช้นี่นะฮะ ถ้า เช็ดออกเลยนี่มันไม่ออกนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ทำสีมา สีมาดีนะครับ แต่ตรงนี้เช็ดไปเรื่อยๆมันก็มันก็จะออกนะครับค่อยๆจางไป แบบนี้นะฮะ น้ำยาล้างเล็บแล้วก็ถูนานหน่อยแต่มันก็จางออก อันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆนี่เริ่มจางแล้ว นะฮะ นี่ มันก็จางออกไปแล้วก็ ค่อยใช้ น้ำยาลมดำเย็น ลมดำอลูมิเนียมป้ายไปอีกทีหนึ่งนะฮะ สีมันก็จะจางไปประมาณนี้ ทีนี้ หลังจากเราเช็ดคราบไขมันเนาะ ก็ เอาน้ำมันน้ำยาลมดำเย็นนี่ ใส่สำลีก้านแบบนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ที่เราเช็ดคราบไขมันออกเสร็จแล้วเราก็ จิ้มเลยสังเกตนะครับอันนี้สีขาว จิ้มปั๊บมันก็ จะจางลง นี่นะฮะ สีมันก็จะจางลง ประมาณนี้สำหรับ คือบางคนซื้อไปก็ยิงเอาฟิลเหมือนปืนจริงอะฮะ แต่มันมีตัวหนังสือทำให้อาจบางทีอาจจะขัดใจอย่างนี้ <laughs> มันไม่สวยอย่างนี้ก็ ทำอย่างนี้ได้นะครับนี่ก็จางลง นี่นะครับประมาณนี้ แต่ไม่แนะนำให้เอาหมายเลขประจำปืนออกนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ ก็เหมือนกันสมมุติว่า ลอกสีออกหมดแล้วนะผมจะ ทาตรงนี้เลยนี่มันก็จะดำ ดำประมาณนี้แล้วก็ เป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ ก็จะดู สวยไปอีกแบบ แต่ฝั่งนี้จะลบก็ได้นะครับ นี่นะฮะมันถ้าจิ้มมันก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้ถ้าจะลบออกก็ใช้สูตรนี้เลย น้ำยาลมดำเย็นสั่งซื้อใน Shopee Lazada ก็มีทมเทครับ ป้ายป้ายเล็กน้อยเท่านั้นเองอันนี้ผมยังไม่ทำให้เป็นหน้าที่ของเจ้าของปืนนะครับ ไปทำ นี่นะครับเนี่ย เนี่ยเทคนิค <laughs> เล็กๆน้อยๆนะครับ มีตามที่สอบถามกันมา วันนี้ก็มีเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ